สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีพฤษภ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ ชาวราศีพฤษภมีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวพระศุกร์ของท่าน ในช่วงต้นเดือนครับ ยังอยู่ในภพปุตตะ แต่มีตำแหน่งเป็นนิจ เรียกได้ว่าดวงของท่านยังไม่ดีสักเท่าใดนะครับ ตำแหน่งนิจหมายถึงคำว่าด้อย จะมีหลายๆเรื่องที่จะต้องแก้ปัญหากันอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน แต่พอเข้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนไปแล้วครับ ดาวพระศุกร์ของท่านจะโคจรเข้าสู่ภพอริ อยู่ในภพอริครับ ปัญหาของท่านจะลดลง เพราะดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระศุกร์ กลับมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับ เป็นตำแหน่งสูงสุดของดาว ซึ่งแสดงถึงความโชคดีหลายๆด้านจะเข้าสู่ชาวราศีพฤษภ และนอกจากนั้นครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ยังมีดาวพฤหัสบดีที่จะโคจร ย้ายจากภพมรณะของชาวราศีพฤษภเข้าไปสู่ภพสุภะครับ เรียกได้ว่าขยับไปอยู่ในภพที่ดีขึ้น แต่ดาวพฤหัสมีตำแหน่งเป็นนิจครับ ความโชคดีอาจจะทยอยเข้ามาหาชาวราศีพฤษภ อาจจะไม่มากแต่ก็ดีขึ้นจากเดิมแน่นอนครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ มีดาวดวงใดย้ายกันบ้างครับ ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีตุล ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีพฤษภ นี่คือภพอริครับ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร มีตำแหน่งเป็นนิจ ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีพฤษภ เป็นการย้ายจากภพมรณะเข้าสู่ภพสุภะครับ เรียกได้ว่าตำแหน่งของภพสุภะนี้ดีแน่นอนครับ สำหรับชาวราศีพฤษภ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ภพปัตตนิของชาวราศีพฤษภ ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภ จะโคจรเข้าสู่ราศีตุล ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีพฤษภ นี่คือภพอริครับ ดาวพระศุกร์นั้นได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี แสดงถึงความโชคดีหลายๆด้าน ที่เกี่ยวกับชาวราศีพฤษภจะบังเกิดขึ้น เรียกได้ว่าดวงของท่านจะดีขึ้นแน่นอนครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพระเกตจะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีพฤษภนี่คือภพมรณะ และในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ดาวพุธ จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ดาวพุธได้ตำแหน่งเป็นคู่ศัตรูครับ และเล็งไปที่ลัคนาของชาวราศีพฤษภ จรไปเจอคู่ศัตรูที่เป็นดาวพระราหูด้วย ดังนั้นมุมนี้ไม่ค่อยดีกับชาวราศีพฤษภครับ อาจารย์มองถึงเรื่องสุขภาพนะ ดาวที่ให้คุณประโยชน์ต่อชาวราศีพฤษภ ในเดือนนี้ได้แก่ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวที่ยังให้โทษอยู่นะครับ ได้แก่ดาวพฤหัส และดาวพระราหูที่มีตำแหน่งเป็นนิจครับ ทั้งหมดนี้คือการโคจรของดาวจรในช่วงเดือนพฤศจิกายน อาจารย์ก็จะขอเริ่มทำนายดวงให้กับชาวราศีพฤษภ โดยที่จะเริ่มจากด้านการงานครับ การงานในเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภ ช่วงต้นเดือน ปัญหาและอุปสรรค ความกดดันเรื่องติดติดขัดขัด ยังจะสร้างความลำบากใจให้กับชาวราศีพฤษภครับ บางท่านเกิดความเหน็ดเหนื่อย เกิดความลำบากไม่อยากจะทำงานต่อครับ เรียกได้ว่าเกิดความเครียดในช่วงนี้ค่อนข้างมาก อาจารย์แนะนำให้ใช้สติในการแก้ไขปัญหาไปทีละข้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานของท่านหรือธุรกิจของท่าน อย่างไรก็ดีครับ เมื่อราหูทับลัคนาของท่าน งานของท่านยังไปต่อได้อย่างสบายครับ แต่ปัญหาอาจจะมีเข้ามาบ้าง มาถึงด้านการเงินของชาวราศีพฤษภครับ การเงินของท่าน ยังเข้ามาเป็นระยะระยะครับ เรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีในเดือนนี้ มีเงินเข้ามาหมุนเวียนได้อย่างตลอดทั้งเดือน แต่รายจ่ายของชาวราศีพฤษภก็ยังค่อนข้างมากนะครับ พระราหูยังทับลัคนาของท่านอยู่ ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนมีโชคทางการเงินครับ มีโชคเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค สำหรับบางท่านที่กำลังรอเงินก้อนอยู่ หรือรอการอนุมัติเงินอะไรสักอย่างหนึ่ง ท่านจะสมหวังครับ ดาวการเงินของท่านยังอยู่ในตำแหน่งที่ดี ยังพอพึ่งพาได้ครับ เรียกได้ว่าท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับที่ทำงานครับ แต่เงินของท่านก็ยังสะพัดอยู่ และหล่อเลี้ยงท่านได้ตลอดทั้งเดือน เป็นเรื่องดีๆอีกเรื่องหนึ่งครับของชาวราศีพฤษภ มาถึงเรื่องความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะครับ อาจารย์จะขอเตือนชาวราศีพฤษภ ความรักของท่านจะเริ่มมีปัญหาเมื่อดาวพุธย้ายเข้าสู่ภพปัตตนินะครับ จะอยู่ในช่วงปลายเดือน ดังนั้นต้นเดือน ยังรักกันดีครับ แต่ปลายเดือน ไปแล้วครับ จะมีโอกาสทะเลาะกันใหญ่โต มีการเข้าใจผิดระหวาดระแวงกันและนำความเครียด มาสู่ในเรื่องความรักของท่าน ทำให้ท่านเกิดน้ำหูน้ำตานอนไม่หลับเลยครับ ดังนั้นอาจารย์แนะนำว่าควรใช้สติและเหตุผล คุยกันมากกว่าใช้อารมณ์นะครับ ในเดือนนี้ในช่วงปลายเดือน มีเกณฑ์ที่ท่านจะต้องห่างกันด้วย อาจจะทำให้เกิดการระหวาดระแวงมากกว่าเดิมครับ ดังนั้นควรที่จะประคับประคองชีวิตรักของท่านไว้นะครับ มาถึงเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุในเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภครับ ตลอดทั้งเดือนอาจารย์มองว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดีครับ แต่ว่าต้องระมัดระวังในช่วงปลายเดือนเช่นกัน เมื่อดาวพุธจะโคจรมาเป็นคู่ศัตรูและเล็งลัคนาของชาวราศีพฤษภ ซึ่งชาวราศีพฤษภ มีดาวพระราหูรออยู่แล้วครับ ดังนั้นคู่นี้เป็นคู่ศัตรูนะครับ อาจจะทำให้ท่านมีเกณฑ์เจ็บป่วยและมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ หรือได้รับอุบัติเหตุได้ในช่วงปลายเดือน ตั้งแต่ที่ดาวพุธย้ายมาครับ อยู่ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ดังนั้นระมัดระวังไม่กี่วันครับ ก็จะพ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ไปได้อย่างสบาย อาจจะทำให้ท่านมีเกณฑ์ได้เสียเงินรักษาตัวด้วยนะ ดังนั้นควรที่จะสำรองเงินไว้ด้วย มาถึงด้านสุดท้ายครับ ด้านโชคลาภของชาวราศีพฤษภ ในเดือนนี้ บอกได้เลยว่าปัญหาอาจจะมีมามากครับ แต่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภหรือการเสี่ยงโชค ชาวราศีพฤษภมีลุ้นตลอดทั้งเดือนเลยครับ ดาวที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนั้น เรียกว่าเอื้อกับชาวราศีพฤษภ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่เลยครับ หมายเลขมงคลหมายเลขในดวงของชาวราศีพฤษภ หมายเลข แปดสิบสอง หมายเลข แปดสิบสี่ และหมายเลข แปดสิบหก ครับ อาจารย์ก็ขอสรุปดวงของชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนี้ เดือนนี้ครับจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงาน มีปัญหาเกี่ยวกับคนครับ ควรจะใช้สติและเหตุผลในการแก้ปัญหาไปทีละข้อนะครับ ส่วนด้านอื่นๆ ด้านการเงินยังโดดเด่น ความรักของท่านก็จะมีปัญหาในช่วงปลายเดือนเท่านั้นครับ สุขภาพควรระมัดระวังในช่วงปลายเดือน ส่วนการเสี่ยงโชคนั้นอาจารย์มองว่ามีดวงทางด้านนี้นะครับในเดือนนี้ อาจารย์ขออวยพรให้แฟนคลับชาวราศีพฤษภของช่องสุริยะโหราทุกท่าน ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ